น้องผู้ชายอายุ สิบเก้า
อืม
ปี มีปัญหากลุ้มใจมาก
อืม
วันหนึ่งไปเที่ยวหอพักเพื่อน
อืม
นะครับ เผลอดื่มเบียร์
นี่แหละสิ่งที่เราเผลอไผล
นะครับ ครับแล้วพอเผลอดื่มเบียร์ปุ๊บก็เลยเผลออีกไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับโดย
อืมสองเผลอ
โดยที่ไม่ได้สวมถุงยางอนามัยเพราะผู้หญิงเขาบอกเนี่ยเฉพาะเฉพาะผมคนเดียวเท่านั้นเองที่เขาบอกไม่ต้องใส่เขาไว้ใจ
นั่น โอ้โหเฉพาะเขาคนเดียวด้วยนะที่ไม่ต้องใส่แล้วแสดงว่าเขาเนี่ย <laughs> หลายๆคนแล้วแต่คนนี้ไม่ต้องใส่ก็แสดงว่าหนูต้องระวังหน่อยแล้วละกันนะความคิดของน้อย
ครับ ก็ทีนี้น้องเขียนมาเลยครับทันทีหลังจากนั้นมีน้ำอะไรไม่ทราบไหลซึมออกมาทำให้กังวลมากนะครับ
อ่าฮะ อือฮึ ก็น่ากังวลแหละค่ะ
ครับ
ถ้าหากมีซึมงั้นต้องถามคุณหมอแล้วนี่เรื่องนี้น้อยไม่รู้เลยนะเพราะเกี่ยวกับเรื่องผู้ชาย
ครับ ครับ
นะคุณหมอเป็นจะเกี่ยวอะไรหรือเปล่าอันตรายหรือเปล่า
ครับคือถ้าเกิดว่าไปมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้หญิงสักคนหนึ่งโดยที่ไม่ใช้ถุงยางอนามัยและไม่รู้จักมักจีผู้หญิงนั้นเป็นการส่วนตัวอันนี้นี่ถือว่าอันตรายระดับหนึ่ง
อ่า อ่า ใช่ อือฮึ
ระดับเขาเรียกขั้นที่หนึ่งมากๆอ่ะนึกออกไหมครับนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าโอกาสที่จะติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับอย่างเช่นกรณีนี้เนี่ยมีน้ำออกมาแล้วเนี่ยแสดงว่าอาจจะมีการอักเสบภายในท่อปัสสาวะ
อือฮึ อ๋อ
นะครับถ้าโชคดีนะผมถ้าโชคดีก็เป็นแค่หนองใน
อือฮึ นั่นคืออันนั้น
ถ้าเกิดโชคร้ายเอดก็มาแต่เอดมันคงไม่ได้มาเพราะน้ำน้ำนี่อาจจะมีการอักเสบ
ตรงนั้นเหมือนกันเหรอ เอออาจจะเป็นการอักเสบอะไรเงี้ยเออแม่น้อยก็ไม่รู้ต้องต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้แม่น้อยไม่สันทัดจริงๆก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าอยู่กับครอบครัวมาคุณพ่อของน้องหญิงก็ไม่เคยเรื่องนี้
ครับ ครับ
อ๋อตรงนี้แล้วเราต้องไปรักษายังไง
ครับ นี่ครับต้องไปหาคุณหมอ
ยาทานยาอักเสบ
ไม่ได้ครับต้องไปหาคุณหมอถ้าจะถ้าถ้าจะไปก็ไปหาคุณหมอผิวหนังก็ได้นะครับคุณหมอศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะชายก็ได้นะครับหรือจะไปหน่วยที่เขาเรียกว่ากามโรคก็ได้
อืม อ๋อ เอออย่างนั้นเลยดีกว่าเนี่ยว่าเออ
นะครับ ต้องไปเลยอย่ามาเอ่อเขาเรียกว่านิ่งนอนใจทีนี้อยากจะถามคุณน้อยครับ
ค่ะ
นะครับมีถ้าเกิดเนี่ยเป็นลูกชายจะแนะนำยังไงครับแนะนำ
อืม ก็จะบอกลูกบอกว่าเนี่ยสิ่งต่างๆแล้วแต่เราก็ต้องย่อมมีเพื่อนมีฝูงแต่ทำอะไรต้องมีสติลูกต้องมีสติมีนึกคิดว่าเนี่ยเราเนี่ยคืนนี้เราดื่มเหล้าและในกลุ่มเหล้าของเรามีใครบ้างมีผู้หญิงมีอะไรมันต้องมีการเผลอไผลอย่างที่ลูกบอกว่ามันเผลอไผล เราก็อย่าให้ถึงขนาดนั้นถ้าถึงขนาดนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยั้งใจไว้บ้างสิลูกเราต้องรู้จักว่าเออ จะต้องอ่ะไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องรู้ว่าจะต้องเป็นโรคสมมตินั้นที่มันมีน้ำไหลออกมาเนี่ยเราต้องระวังแล้วเกิดผู้หญิงท้องไปว่ายังไงพ่อแม่เราจะว่ายังไงเรายังเด็กเราต้องฉุกคิดตรงนี้บ้าง
ใช่ครับ
ทำอะไรคิดก่อนแล้วตั้งสติก่อนมันจะดีนะลูกนะ
เนี่ยอยากฝากน้องๆบางทีสติสัมปชัญญะมันก็อยู่กับตัวพออะไรที่มึนเมาเข้าไปแล้วสติสัมปชัญญะก็หายไปโบยบินไปแล้ว
อืม อืมจริงๆแล้วยังไม่ควรเลยนะสิบเก้าปีเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่เพียงแต่วายนี่ก็ยังไม่ดีแล้วอะนะ
ครับ คือคือคือที่จริงแล้วเนี่ยพวกนี้เนี่ยต้องระวังมากๆเลยเพราะว่ามันจะสูญเสียไอ้คำว่าเผลอสองเผลอเนี่ยมันอันตรายนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ หนักซะด้วย
น้องๆคนอื่นที่ฟังอยู่อย่าเผลอนะครับเพราะว่าเผลอแต่ละครั้งแล้วมันไม่ใช่เรื่องนิดๆหน่อยๆเลยมันเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ รักคืออะไร